สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้ เฮงเฮงรวยรวยครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลนะครับ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมครับ กับเหรียญเสมาฉลองอายุครบ 100 ปี โอ้โห ปี 2564 นะครับ รุ่นนี้เนี่ย โอ้โห รูปแบบเหรียญนี่ก็ด้านหน้าเนี่ยเสียมาเนี่ยเราเห็นหลายพิมพ์ใช่ไหมแต่ด้านหลังเนี่ย เป็นหลวงพ่อพัฒน์พิมพ์ยืนเลยนะครับ นี่ น่าจะเป็นรูปหล่อนะรูปหล่อที่สร้างขึ้นที่วัดหลวงพ่อนะนี่ ชี้ว่ากูให้มึงรวย <laughs> โอ้โห รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างนะครับ มีทั้งรายการจองและรายการลุ้นเนื้อนะครับ กล่องรายการลุ้นเนื้อจะเป็นอย่างนี้ กล่องสีฟ้าอย่างนี้นะครับ เขียนว่านี่ ฉลองอายุครบ100 ปีนะครับ ปี 64 นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็รายการลุ้นเนื้อเนี่ยจะสร้างที่300 ลังนะครับ แล้วก็มีรายการจองเนาะเดี๋ยวดูเหรียญก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใบรายการตอนดูเหรียญจริงจบแล้วกันนะครับอ่ะมาดูเหรียญแรกก่อน เหรียญแรกเมื่อกี้เราดูไปแล้วโอ้โหนี่ครับ อันนี้เป็นชุบเงินนะครับ ชุบเงินลงยาจีวร พื้นน้ำเงินซุ้มเขียวขอบแดงครับโอ้โห ลงยาตรงนี้อยู่ เขียนว่าพัดแล้วก็น่าจะเลข100นะครับ ความคมชัดลงยาดีไม่มีเลอะครับ ด้านหลังก็ นี่ครับ ด้านหลังมีต่อโค้ดตรงนี้นะครับนี่ปี 64 รุ่นนี้ลืมบอกไปครับ101 ลัง 100 เหรียญไม่ซ้ำกันครับ ซ้ำอาจจะเป็นซ้ำเนื้อแต่ไม่ซ้ำลงยานะครับ อันนี้โอ้โหเมื่อกี้จับไปเมื่อกี้ครับ องค์นี้เป็นเนื้อ 3K นะ อู้ 3K แต่ปะฉลุนะครับ 3K แบบปะฉลุ หน้าเงินพื้นหน้าขอบทองครับ หลังก็หน้ากากเงินอีก โอ้โห เป็นไงล่ะ โอ้โหสุดเลยเหรียญนี้เหมือนนวะแรกผมนึกว่านวะนะเนี่ย โอ้โห สวยดี ต่อไป นี่ อันนี้ก็ โอ้โห อันนี้เป็นเนื้อ กะไหลเงินนะครับกะไหลเงิน โอ้โห หมายเลข129โอ้โห ลงยาจีวรหลวงปู่ด้านหลังด้วยนะ เป็นกะไหลเงินลงยาจีวรลงยาลายธงชาติครับ นี่ มีอะไร โอ้โห นี่ครับ ชุบทองจิวเวลรี่ ลงยาพื้นส้มซุ้มแดงขอบดำใช่ไหมโอ้โห นี่ด้านหลัง โอ้งานจิวเวลรี่ชุบทองก็เหรียญสวยดีนะครับ นี่มีอะไรอีก โอ้โห นี่พ่นทราย นี่ใครไม่ชอบลงยาเยอะก็ลงยาจีวรครับ ซุ้มน้ำเงินขอบแดงเลยนี่ ชุบเงินพ่นทรายเป็นไงชุบเงิน รายการที่34มีอะไรอีก โอ้โห อันนี้ได้ 3K นะเนี่ย 3K อีกแน่เลยหรืองานประกบนะเดี๋ยวดูใบรายการก่อนนะ เดี๋ยวดูใบรายการจำให้ผมด้วยหมายเลข27 27ก็เป็น 3K ครับ 3K นี่ 3K ปะฉลุด้วยนะโอ้โห 3K ปะฉลุ หน้านาคหลังนาคครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อรายการที่77เป็นเนื้อทองทิพย์ นะครับบะฉลุทองแดงหน้ากากทองแดงนี่โอ้โหแต่ละองค์นะแต่ละองค์นะอ่ะไปดูไปรายการกันสักหน่อย ไปดูไปรายการกันไปรายการครับนี่ครับ นี่รายการนะนี่จะสร้างเมื่อปี64นะครับรายการจองพวกนำเลิกอะไรก็มีบ้างนะครับนี่รายการเนื้อเงินราคาจองโอ้โห ธนากาศทองคำนี่ 5,900 สร้างน้อยด้วยนะครับนาปากก้ารายการจองก็500แล้วนะเฉพาะเนื้อปากก้ารายการจองก็500แล้วนะครับ ชุดกรรมการก็มี199ชุดนะโอ้โห นี่ครับรายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคก็อยู่นี่ครับ300ลังราคาจอง 30,000 บาทนะครับตกรุ่นละ300เลยเหรอ โอ้โหไม่ธรรมดา นี่ครับรายการ1ลังนะมีทั้งหมด100รายการเลยนะครับ นี่การันตีรายการลุ้นในลังก็จะเป็นอะไรเนี่ย Silver Plus หน้ากากทองคำ1เหรียญเนื้อเงินลงยา3เหรียญเป็นเนื้อเงินรวมเนื้อเงิน4เหรียญนะครับแถมโยกลังรุ่นนี้จะเป็นพระบูชาขนาดหน้าตัก3นิ้วเนาะแล้วก็เหรียญเนื้อชุบเงินนะครับนี่ ใบรายการนั้น1ถึง4จะเป็นเนื้อเงินเนาะ5 6 7เนื้อนวะ8ถึง18เนื้อปากก้า19 20 21เนื้อแบ็คโรเดียมนะครับ 3K ก็รายการที่22ถึง27เนาะ ชุบเงินก็ถึงรายการที่28ถึง36นะครับชุบทองก็38นะชุบเงินนะครับ39ก็ชุบทองจนถึงรายการที่49เนี่ยแล้วมีปีกเครื่องบินด้วยรายการที่50นะครับถึงรายการที่59เป็นปีกเครื่องบินนะครับรายการที่61ถึง66เป็นเนื้อทองทิพย์67กะไหลเงิน6กะไหลทองอาบาก้าซาตินทองทิพย์ซาตินแล้วก็มีเนื้ออาบาก้างานหน้ากากนวะโอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่หน้ากากนวะหรอรายการที่77แล้วอะ เนี่ยรายการที่71เนื้ออาบาก้าหน้ากากนวะ โอ้โหหน้ากากฉนวนด้วยรายการที่77อะไร เราเนื้อทองทิพย์หน้ากากอาบาก้าขอบนวะลงยาขาว ซุ้มนวะลงยาเฮ้ยรายการที่77อยู่ไหนเอาเร็วไงนี่ไงรายการที่77บ้ารายการที่77อะ โอ้โหขอบทองแดง เอ้ยไม่ใช่นี่ว่าตกใจนึกว่านี่เนื้อนวะในรายการที่76โอ้เกือบนึกว่ารวยซะแล้ว <laughs> แล้วเนื้อสัตตะนะครับนี่รายการที่79มีเนื้อสำริดด้วยแล้วก็มีนี่นั่นข้างล่างนะครับก็ประมาณนี้เลยเหรียญก็ เป็นเหรียญสวยที่น่าสะสมบูชานะผมชอบงาน หน้ากากสวยดีนะครับส่วนงานลงยาใครชอบรุ่นไหนก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับใครสนใจบูชาก็ติดต่อที่ เฟซเอ็มสายบุญได้เลยใครยังไม่มีรุ่นนี้รีบเลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ